สวัสดีค่ะ ช่องแม่จ๋าพาเพลินวันนี้ จะพามากินแกงเห็ดสามอย่าง แต่ที่เห็นมีไม่ใช่เห็ดสามอย่าง แกงเห็ดออรินจิสีขาวแล้วก็ใส่บวบ แล้วก็ฟักทองค่ะ แกงปลาร้านะ เนี่ยค่ะ ที่ร้านเขาให้ฟักทองมาหลายชิ้นมากเลย ช่วงนี้ฟักทองถูกหรือเปล่าทำไมใส่มาหลายชิ้นมากเลย ปกติซื้อมาถุงนึงนะมันก็จะมีประมาณ 2-3 ชิ้นได้นะเนี่ยแม่จ๋ากินไปหลายชิ้นแล้วเหมือนกัน วันนี้กลับมาชลบุรีไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวกิน ซื้อข้าวเหนียวค่ะ10 บาท 10 บาทก็กำลังพอดี อิ่มเพราะว่าตอนนี้กำลังทำข้าวสวยอยู่ ถ้าแกงเหลือก็นั่นแหละเอาน้ำแกงอะไปคลุกราดกับข้าวสวยค่ะ กลับมาถึงเมื่อวานนี้ ประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ตื่นเช้าปกติค่ะเพราะว่า มีภารกิจ ก็ขึ้นมาดูลูกเรียนหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็กินข้าวกินปลากินกาแฟเสร็จก็ สายๆก็แอบนอนนิดนึง เราหลับตื่นๆค่ะ มันเหมือนมันห่วงจะต้องอยากจะไปทำงานบ้านอะไรเงี้ยเพราะไม่อยู่หลายวันนะเนาะ แต่กลับมาบ้านก็เรียบร้อยดีค่ะเพราะว่าลูกชายอยู่กับแฟน2 คนเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบทำบ้านเละเทะอะไรมาก อาจจะมีบางจุดบ้างที่ไม่ถูกใจเราก็บ่นไปนิดนึงก็เป็นปกติค่ะลูกก็ชินแล้ว เมื่อกี้ข้าวสารหมดก็ออกไปซื้อข้าวสารไปที่แรกไม่มีเพราะว่ากินข้าว ตาฉัดสีม่วงตอนนี้ขึ้นเป็นราคา250ถ้าไม่จัดรายการนะก่อนหน้านั้นเคยซื้อ225 บาท แต่ว่าไป2ที่แล้วขี้เกียจขับรถไปหลายที่ก็เลยเอาจบที่เซเว่นเลยเมื่อกี้ซื้อมานะ5 โล250 บาท250 บาทเราอยู่กัน3 คน ทำกับข้าวแม่จ๋าทำกับข้าววันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะแบบรีแลกซ์พักผ่อนไม่ทำ ทานนอกบ้าน นานๆครั้งถึงจะทำเนี่ย ก็หุงวันละแก้วครึ่ง ก็ ถุงหนึ่งนะ5 กิโลก็อยู่ได้ประมาณ เกือบ3 อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าที่บ้านเน้นกลับอะเนาะ ทำวันละ2 เมนูบ้างเมนูเดียวบ้างหลังๆก็คือ ที่สำคัญก็ขาดไม่ได้จะเป็นซุปอะค่ะ อร่อยอ่ะ เปิดไฟหน่อยมืดปะ ครับป่ะ
うん。
เปิดไฟ
明るい。
<laughs> ต่อต้าน หลายค่ะ เมื่อกี้ลุกขึ้นไปเปิดไฟรู้สึกนั่งกินไปกินมาทำไมตัวเองหน้าดำมันมืดๆอ๋อไม่ได้เปิดไฟนั่นเองค่ะ ซดน้ำแกงไปมาเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย หลังๆเหมือนจะกินเผ็ดไม่เก่งค่ะแต่ว่าถ้าเรื่องส้มตำปูปลาร้านะเผ็ดเท่าไหร่สู้ตาย คือ รสชาติของส้มตำต้องเป็นแบบจวดๆทั้งนั้นเลยกินได้ แต่ถ้าเป็นกับข้าวพวกแกงอะไรเนี่ย จะไม่มีความอดทนเผ็ดปุ๊บก็คือกินน้ำเยอะมากพอกินน้ำเยอะๆทำให้เรากินข้าวได้น้อยใช่ไหม มันก็จะอิ่มไว เขาให้เห็ดมันเยอะเหมือนกันนะดูสิ ไม่หอม เห็นแล้ว ตรงนี้ ถุง60 บาท ใส่เห็ดใส่บวบใส่ฟักทองมาเน้นๆเลย นะคะไม่ห่วงเครื่องเลย พริกด้วย เผ็ด กินไปบ่นไปอย่าถือสากันนะคะ <laughs> ก็กินแบบบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบมี พิธีพิถันอะไร กินน้ำเยอะเริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย แกงยังเหลือตั้งครึ่งถ้วยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรพวกผักพวกเห็ดอะไรยังเต็มถ้วยเลย ตอนนี้กี่โมงอะ ตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมง 6 โมงเย็นเนาะกำลังหุงข้าว ไม่แน่อาจจะนั่งกินกับพ่อลูกรอบสองก็ได้ บางคนกินบ่อยค่ะกินอย่างละนิดละหน่อย แต่จริงๆแล้วที่บ้านต้องรีบกินข้าวก่อนทุ่มนึงเนาะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปส่งป๊าป๊าตีกอล์ฟ6:30ตื่นเสร็จถ้าไม่ขี้เกียจว่าจะไปเดินขึ้นเขา แต่ไปสายเงี้ย6:30ไม่รู้ว่า เพื่อนลงมาจากเขากันหมดหรือยัง ถ้าแถวบ้านอะแถวศรีราชาเนี่ยโซนเขาเขียวแบบโซนบางพาอะไรเงี้ย คนที่นี่เขาไปออกกำลังกายกันแต่เช้าเลย วิ่งรอบอ่างมั่งปั่นจักรยานมั่งลงเทรลมั่งอะไรเงี้ย มีที่ออกกำลังกายแบบ อากาศดีๆเยอะแยะเลยค่ะ อย่างเขาฉลากเนี่ยคนนิยมไปขึ้นเขา ขึ้น2 โลครึ่งลง2 โลครึ่งก็รวมกันประมาณเกือบ ไม่ถึง5 กิโลค่ะ ได้กำลังขาดีบางคนที่ขาแรงหน่อยที่เขาวิ่งอยู่ประจำเขาก็ลงเทรลไปเลยค่ะ นานๆครั้งแม่จ๋าก็จะลงแต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้ไปขึ้นเขานานละ กลัวไม่ไหวเพราะตอนหลังเนี่ยโฟกัสไปกับการฝึกโยคะซะมากกว่า แต่พรุ่งนี้อยาก จะลองไปเดินขึ้นเขาดู เดินช้าๆเรื่อยๆเนาะเพราะช่วงนี้อากาศดีไม่ร้อน เคยไปเดินขึ้นเขานะช่วงอากาศร้อนอะ หายใจไม่ทันขนาดเดินช้าๆนะคะ เหนื่อยง่ายหายใจไม่ทันร้อนร้อนมากเลยขนาดไปแต่เช้า แต่ช่วงนี้อากาศดีเหมาะที่จะไปเดินขึ้นเขาค่ะ ถ้าได้ไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จ๋าจะเก็บบรรยากาศแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดู ระหว่างขึ้นเขาฉลากให้ดูนะคะค่ะวันนี้ แม่จ๋าก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมือใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ